PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ กล้อง OCS ห่วงใยคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมกับเทปเกาะติดชีวิตช่างนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่นะครับเราอยู่ที่แถวถนนหทัยราษฎร์นะครับเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับในพื้นที่ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งเรื่องราวของเพื่อนช่างที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวของเขานั้นจากเด็กบ้านนอกนะครับที่มาจากนครพนมจนได้เข้ามาในกรุงเทพนะครับมาทำงานด้านยานยนต์กว่า 16 ปีจนสุดท้ายนะครับเขาได้ประสบความสำเร็จในการเปิดร้านรับติดตั้งจานดาวเทียมนะครับเรื่องราวของเขาหรือว่าเส้นทางต่างๆจุดเปลี่ยนต่างๆในชีวิตของเขาจะเป็นยังไงถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่าวันนี้เรื่องราวของเพื่อนช่างของเรานั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะครับโดยเฉพาะแนวคิดในการดำเนินชีวิตของเขานะครับเขาจะน่าสนใจสักแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามได้ในช่วงนี้นะครับขอต้อนรับพี่สนธยาฝ่ายวงนะครับหรือว่าช่างบีจากร้าน F2 ดาวเทียมนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ F2 นี่สวยๆเลยนะแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่สวยมากกว่านั้น
ครับ ครับ
นั่นก็คือบรรยากาศที่เราอยู่ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่บีครับ
วัด สัมมาชัญญาวาสครับ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นวัดที่ โบสถ์นี่สวยมากเลยฮะที่เราเห็นข้างหลังนะครับ
โอ้สวยจริงๆนะครับคุณผู้ชมดูข้างหลัง เนาะ
ครับ
แปลกตาเนาะ
ครับแล้วเป็นวัดที่แบบสงบนะครับ
ครับ
ส่วนมากที่ผมอยู่ละแวกนี้คือผมจะมาวัดอันนี้บ่อยๆนะครับ
มาหาที่สงบเนาะ
ใช่ครับ
ให้เราได้คิดนั่นคิดนี่เนาะ
แล้วก็มาทำบุญมาอะไรด้วย
ครับผมทีนี้เข้าเรื่องของเรากันบ้างแล้ว
ครับ
ช่างบีครับ ถามก่อนเลยว่าทำไมชื่อร้านของเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยถึงชื่อว่า F2 ดาวเทียมค่อนข้างที่จะ
F
แปลกหูแปลกตานะที่อยากที่เราได้ยินพอสมควร
ใช่ครับเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือคำว่า F2 นี่คืออยากให้แบบฟังแล้วแบบจำง่ายครับ
อืม
เพราะว่ามีแค่2พยางค์เอง F2
อืม
แต่ว่าคำว่าที่มาเนี่ยก็คือที่มาง่าย ๆ ก็คือมาจากนามสกุลของผมเองอะครับ
ครับ
คือขึ้นต้นด้วยฝ่ายวงเอง
ฝ่ายวง อ๋อก็คือ
แล้วพอดีผมทำกับหลาน2คนก็คือ
อืม
ก็ F2 คือฝ่ายวงทั้ง2คนนะครับ
อ๋อแล้วเป็นไงฮะลูกค้าจำง่ายไหมเอ่ย
ครับแค่นั้นเองครับ จำง่ายครับ
จำง่ายเลยเนาะ
ครับ
F2 ดาวเทียมสองช่างที่หล่อๆสองคนนี้นี่เอง
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
นี่ <laughs> รีบถูกต้องเลยนะฮะ
<laughs> นี่คือที่มาครับ
นี่คือที่มานะครับทีนี้
ครับ ครับ
ก่อนอื่นล่ะ
ครับ
ต้องขอย้อนกลับไปก่อนเนาะเพราะว่าหลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปนะครับคุณผู้ชมครับถามเลยว่าเราเป็นคนภูมิลำเนาเราอยู่ที่ไหนฮะจังหวัดอะไร
ครับ เป็นคนจังหวัดนครพนมนะครับ
นครพนม
ครับ
จังหวัดอีสานแบบเดียวกันกับผมอีกแล้ว
โอ้บ้านเฮาเลยครับ <laughs> ครับ
<laughs> นะ แล้วตอนนั้นทำอะไรฮะชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ที่บ้านต่างจังหวัดก็ทำไร่ทำนา
อืม
ครับปกติเลย
มันจะคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ
เหมือนกันหมดแหละครับ
อืม
เนาะถ้าเป็นคนอีสานละแวกนั้นอยู่แล้ว
อืม
ส่วนมากนะครับ
แล้วตัวเราเองล่ะมีโอกาสได้ทำไร่ไถนา แบบครอบครัวกับครอบครัวเราบ้างไหม
แต่ตัวผมเองจะโอกาสได้ทำไร่ไถนาของผมจะน้อยหน่อย
อืมเพราะอะไรฮะ
เพราะผมเป็นคนชอบเรียนหนังสือผมก็เรียนหนังสืออย่างเดียว
อืม
ครับ
อืม แล้วเรื่องการศึกษาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยล่ะครับ
ผมก็เรียนที่นครพนมเรียนจนจบปวสนะครับ
ปวส
ครับ
อืมแล้วจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
พอจบปวสเสร็จปุ๊บก็เข้ามาหางานทำกรุงเทพครับ
อืม
เหมือนคนอื่นทั่วๆไปที่แบบว่าเรียนจบแล้วก็อยากมีงานทำอยากมีรายได้นะครับ
อืม ทำไมถึงต้องเป็นกรุงเทพในเมื่อตอนนั้นอาจจะมีตัวเลือกอย่างเช่นแบบ เราอาจจะทำงานที่บ้านก็ได้อะไรเงี้ย
ตอนนั้นใช่ไหมฮะก็คือเราเป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยคือนึกถึงกรุงเทพไว้ก่อนแล้วกรณีที่เราทำงาน
อืม
หนึ่งก็คือหางานง่ายแล้วก็คิดว่าตอนนั้นนะฮะคิดว่าแบบมันน่าจะสร้างรายได้ให้เรา
อืม
ได้ดีกว่า
อืม
นะครับ ก็เลยเพื่อนๆก็ชวนเข้ากรุงเทพก็เข้ากรุงเทพกัน
อืม
นะครับ ก็มาทำงานกรุงเทพครับ
แล้วเรารู้หรือยังครับว่าตอนนั้นการที่เราจะมากรุงเทพเนี่ย
ครับ
เราจะทำงานอะไร
เข้ามากรุงเทพนี่คือหิ้วกระเป๋าแล้วยังไม่รู้เลยครับว่าทำงานอะไร
อืม
นะครับ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลยครับ
แล้วมาทำไม <laughs> เออ
<laughs> ก็มาทำงานก็คือมา
เออ
ทำงานมาหางานเอาข้างหน้าครับ
แล้วตอนนั้นที่เข้ามาในกรุงเทพตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ครับ ก็21ครับ
21 ปี
ครับ
เข้ามาแบบยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ครับ ใช่ครับ
เข้ามา ตอนนั้นได้งานอะไรก่อนเลยทีแรกการหางานเป็นยังไง
ตอนนั้น มาทำงานก็ตอนมาสมัครงานก็รู้สึกสมัครงานยากมากครับ
อืม
ในกรุงเทพไม่ง่ายเลยครับ
อืม
เนาะสมัครที่นู่นที่นี่เนี่ยก็
แสดงว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเลย
ไม่เลยครับ
เออ
ไม่เลยแล้วที่พักที่อาศัยเนี่ยก็ไม่ใช่บ้านเราลำบากมาก
อืม แล้วตอนนั้นเราสู้กับมันยังไงหรือว่าเราบอกตัวเองยังไงให้เราไม่กลัวหรือว่าให้เราแบบดำเนินชีวิตได้ในเมืองหลวงทั้งๆที่มันไม่คุ้นเคยกับเราเลย
ครับ เราปกติเรามาหางานทำใช่ไหมฮะเราก็หวังว่าจะมีรายได้อย่างอื่นเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วเนาะเพราะมันต้องตัดไปเพราะ
อืม อืม
ที่เราต้องการคือรายได้ นะฮะไอ้ความกลัวเราก็เลยไม่มีฮะเพราะเราอยากได้รายได้อยากได้เงินใช่ไหมฮะอยากได้งานทำ
อืม อื ม อืม ครับ ครับทีนี้ทราบมาว่า
ครับ
ปีที่เข้ามา
ครับ
เป็นปีที่ฟองสบู่แตกนั่นก็คือปี
ใช่ครับ
2540
ใช่ครับ
แต่ตัวเราเองเนี่ยไม่รู้
ไม่ทราบเลยครับว่าเขาฟองสบู่แตก
เออ เออ
เพราะเรา อายุประมาณนั้นเนาะ
อายุ 21
พอเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้เรื่องเศรษฐกิจอะไร
เออ
เยอะแยะไม่ได้มองไกลถึงขนาดนั้นแล้วเราก็เกิดในครอบครัวทำไร่ทำนาครับ
เออ
จะนึกถึงเศรษฐกิจไหมครับ
เออแต่ข่าวตอนนั้นน่ะดังมากเลยนะพี่
<laughs>
เออช่างบีข่าวตอนนั้นดังมากเลยนะ
มีทีวีต้องใส่ไม่ได้ดูครับ
เออดังมากๆเราไม่รู้เลยใช่ไหม
ครับไม่รู้ครับ
เออ
แล้ว
แล้วมันส่งผลต่อเรายังไงตอนนั้น
เวลาเรามาทำสมัครงานเนี่ยคือ
อืม
ก็สังเกตว่าสมัครที่ไหนเขาก็ไม่รับ
อืม
สมัครที่นี่ก็ไม่รับสมัครที่นั่นก็ไม่รับครับ
อืม
แต่เราก็ไม่ทราบที่อยู่ดีว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่รับเรา
อืม
นะครับ
อืม
แต่เผอิญว่า พอมาสมัครที่หนึ่งแล้วมันได้
อืมเป็นงานอะไรฮะ
ก็ตอนนั้นก็เรียนจบมาด้านช่างนะครับ
อ๋อ
ก็เลยสมัครเป็นช่างครับ
ครับ อืม
ช่างซ่อมรถเนี่ยแหละครับ
เป็นช่างซ่อมรถ
ครับผม
นั่นคืองานแรกเลยใช่ไหม
งานแรกเลยครับ
เออแล้วลักษณะการทำงานตอนนั้นเป็นยังไง
ครับ พอทำงานก็ซ่อมรถอะครับทั่วไปในศูนย์บริการเนี่ยครับ
อืม ครับโอ้ถือว่าเป็นงานแรกแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่เราถนัดเลยใช่ไหม
นะครับ งานแรก ใช่ใช่เพราะว่าเราจบมาด้านนี้แล้วเราก็ต้องเราอยากทำด้านนี้อยู่แล้วก็ถือว่าตรงฮะถือว่าตรง
อืม ค่าตอบแทนตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเยอะน้อยนะฮะแต่ช่วงนั้นนี่คือตอนที่ผมทำเนี่ยประมาณปี40 40เนี่ยอยู่ที่เงินเดือน6,500ครับ
อืม
เงินเดือน 6,500
อืม มันสูงไหมหรือว่ามันมากน้อยแค่ไหนในเมื่อตอนนั้นมันยังเป็นฟองสบู่แตกอยู่
ตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยว่ามันสูงมันน้อยนะครับ
เออ
คิดว่าเงินเดือน6,500เนี่ยเราก็โอเคแล้ว
เออเดี๋ยวนะ
ครับ
<laughs> ผมรู้สึก
ครับ
แปลกใจจริงๆนะเพราะเงินที่ได้มาก็
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่ามันเออ
ไม่รู้ว่าเราไม่ได้ตั้งว่าเอ้ยมันอะไรมันสูงที่เราต้องการหรืออะไรมันน้อย
เออ อืม
แค่เรามาทำงานแล้วมีเงินได้ทำงานเนี่ยเราก็ถือว่าเราก็โอเคเพื่อตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อบางทีคิดถึงพ่อแม่ด้วย
อืม ถือว่าเป็นจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตเลยไหมตอนนั้นหรือว่าไม่ถึงขนาดนั้น
ก็ ถ้าช่วงนั้นใช่ไหมฮะก็ประมาณนั้นเลยครับ
อืม
ประมาณนั้นเลยเพราะว่ามันลำบากเนาะเงินเดือนเนี่ยก็
อืม
กว่าเศรษฐกิจจะดีเนี่ยคือเงินเดือนไม่ขึ้นเลยนะครับ
อืม
มันเท่าเดิมตลอดปัจจุบันนี้น้อยครับ
แล้วหลังจากนั้น ต่อมาเป็นยังไงบ้างครับจากงานด้านซ่อม
จากงานซ่อมรถใช่ไหมฮะก็ ตอนนั้นก็ ทำงานซ่อมรถไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
เรียนไปด้วยพอดีตอนนั้นสมัครเรียนปริญญาตรีไว้
โอ
ที่ราชภัฏ
้ครับ
พระนครนะครับ
อืมถือว่าดีมากเลยนะที่เราไม่ทิ้งการเรียนเนาะ
ครับ ใช่ใช่
อืมแล้วเป็นยังไงต่อครับ
แล้วก็ พอเรียนจบด้วยพอหลังจากเป็นช่างอะไรเงี้ยแล้วก็เรียนจบด้วยก็ พยายามที่แบบว่า อยากหางานใหม่ที่มัน
อื
ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิม
ม ก็คือระหว่างที่เราทำงานบริการเป็นช่างอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือเราหาเวลาว่างไปเรียนด้วยเพื่อที่จะพูดง่ายๆเลยคือจะเอามาอัปเกรดตัวเอง
ครับครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออแล้วหลังจากนั้นเป็นไปตามที่เราคิดไหมครับ
เออก็เป็นนะเพราะว่า พอเรียนจบด้วยเรียนจบแล้ว
ครับ
ก็เลยพยายามหางานใหม่
อืมอืมอืม
ครับพยายามหางานใหม่แล้วพอดี เพื่อนๆที่บริษัทเดิมนี่แหละครับ
ครับ
ที่เขาเป็นเซลล์อยู่แล้วเนี่ย
อืม
นะฮะขายรถเนี่ยครับเขาก็ชักชวนให้ไปทำงานเป็นพนักงานขาย
จากช่างซ่อมไปเป็นพนักงานขายเนี่ยนะ
ครับครับ
พี่ทำได้ด้วย
ครับตอนแรกก็คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ครับ
อืม
ตอนนั้นก็ แต่พอเพื่อนชวนไปทำก็เลยไปทำก็ทำงานขาย
ถือว่ารายได้ในการที่เราอัพตัวเองขึ้นมาเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีแล้วมาทำงานเซลล์เนี่ยถือว่าโอเคเลยไหม
ก็ ถือว่าโอเคนะครับรายได้ของงานขายเนี่ยคือค่อนข้างจะเยอะแล้วตอนนั้นคิดว่าโอเคละรายได้เยอะมากแล้วเราก็ค่อนข้างจะพอใจ
อืม อืม อืม
นะค่อนข้างจะพอใจในตอนนั้นนะครับ
อืม อืม
ตอนนั้น
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อครับหลังจากที่ทำเซลล์กี่ปีแล้วเป็นยังไงต่อ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ทำเซลล์มา เดิมเนี่ยทำช่างมา8ปีนะครับ
ครับ
มาทำเซลล์อีกทั้งหมด8ปีนะครับ
อืมโหก็รวมทั้งหมด16 ปี
16 ปีเลยครับ
นานพอสมควรเลยนะ
นานครับจนเพื่อนๆที่ทำด้วยกันตอนที่อยู่
เออ
ช่างนะครับ
อืม
เป็นผู้จัดการหมดแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
เพื่อนๆที่โตมาจากสายซ่อมสายอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้จัดการหมดแล้ว
ใช่ครับเป็นผู้จัดการหมดแล้วครับครับ
อืมแล้วตอนนั้นเราดำรงตำแหน่งอะไรฮะ
แล้วแล้ว ผมเองนี่ก็ตอนที่ออกมาตอน8ปีเนี่ยก็เป็นรองผู้จัดการครับตอนนั้น
เป็นรองผู้จัดการอยู่
ครับ
รองผู้จัดการนี่ถือว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
ก็
ตอนนั้น
ถ้าจริงๆแล้วนะครับก็ถือว่าสูงนะครับ
อืมแต่ถ้าจะเอาให้สุดเนี่ย
สูงมาก ครับ
ก็คือเป็นผู้จัดการ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
แล้วเห็นเพื่อนๆเป็นอย่างนั้นแล้วในความคิดเราเราอยากเป็นบ้างไหม
จริงๆในความคิดของผมผมไม่แน่ใจนะคนอื่นคิดยังไงนะฮะแต่ตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ผมไม่ต้องการเป็นหัวหน้านะครับ
อืม
ครับ
ผมฟังไม่ผิดใช่ไหม
ครับ
หลายๆคนเนี่ยเขาอยากจะเติบโตไปในสายงานของเขานะแต่สำหรับเราไม่อยากจะเป็นหัวหน้าเพราะอะไรครับพี่บิ
ใช่ใช่ครับ ไม่อยากครับ เพราะความคิดของผมก็คือการเป็นหัวหน้าเนี่ยยังไงเราก็ต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาคือเป็นลูกน้องเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าผมคิดอยู่เสมอว่าผมอยากทำอะไรที่มันเป็นของผมเอง
อืม
โดยที่เป็นงานของเราเป็นมันทำให้เราอิสระ
อืม
นะครับแล้วเราสามารถจะต่อยอดได้สร้าง
ไม่ชอบคำว่าการเป็นหัวหน้าไม่ชอบคำว่าการเป็นลูกน้องหรือว่าอะไรอย่างงี้
ธุรกิจได้ ครับ ใช่ครับ
อืม
ครับไม่ชอบครับ
อืมคำถามหนึ่งนะฮะอยากจะถามเหลือเกินว่า
ครับ ครับ
งานที่เราทำมาตั้งแต่งานซ่อมจนมาเป็นบริการจนมาเป็นเซลล์เนี่ย
ครับ
เกือบ 18 ปีเนี่ย
ครับ
เราไม่มีความผูกพันหรือว่าเราไม่เสียดายโอกาสที่เราสามารถจะก้าวหน้าได้เหรอฮะช่างบีครับ
ความผูกพันใช่ไหมครับจริงๆแล้วทำขนาดนี้เนาะคุณเอกมันก็ต้องผูกพันใช่ไหมครับ
อืม อืม
ผูกพันกับเพื่อนผูกพันกับ การทำงานผูกพันกับสถานที่อะไรเงี้ยครับผูกพันกับงานของเราแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยคือ
ครับ อืม
ความผูกพันเนี่ยเราจะเอาความผูกพันเนี่ยไปขวางอนาคตเราไม่ได้นะฮะ
อืมอืม
เพราะว่าเราต้องการสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากมีธุรกิจของเราเราอยากมีความก้าวหน้าของเรา
อืม
เราเลย เราจะเอาความผูกพันเนี้ยไปทิ้งไปกั้นขวางเราไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
คือว่าจะเอาทุกอย่างไปทิ้งในบริษัทเดียวไม่ได้
ใช่ครับ
ในเมื่อเราก็ต้องก้าวเดินต่อไปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับพี่บีได้บอกมาแล้วฮะว่าชีวิตของเขาเนี่ยได้เลือกแล้วนะครับที่จะออกจากการเป็นเซลล์แล้วต่อไปเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยจะมาดำเนินธุรกิจเป็นของตัวเองนะฮะหลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้านะครับพักสักครู่เดียวครับ
โอไฟว์ให้คุณมากกว่าการดูทีวี โพลิแซดของแท้
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมกับเทปเกาะติดชีวิตช่างนะครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของร้าน F2 ดาวเทียมของช่างบีท่านนี้นะครับเมื่อช่วงที่แล้วครับคุณผู้ชมครับเราจะได้ยินจากปากชายคนนี้แล้วนะครับว่าจะเปลี่ยนจากการเป็นเซลล์นะถึงแม้ว่ารายได้เนี่ยจะเยอะมากมายแค่ไหนก็ตาม
ครับ ครับครับ
มาทำเป็นธุรกิจของตัวเองแต่ผมบอกเลยว่าชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าหลังจากที่เราเลือกที่จะออกจากเซลล์แล้วไปทำ
ครับ
อีกธุรกิจอื่นเนี่ยเป็นยังไงครับพี่บีครับช่างบีครับ
ครับ พอหลังจากที่เราออกจากเซลล์ใช่ไหมฮะแล้วเราก็คือช่วงนั้น มีคนมาชวนนะฮะให้ไปทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะฮะเป็นธุรกิจMLM
อืม
ครับ
MLM
ครับ
อืม
เพราะตอนนั้นก็คิดว่า MLM เนี่ยเออมัน work แล้วมันน่าจะดีอะไรเงี้ย
MLM นี่ถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นงานขายตรง
ครับ ขายตรงนี่แหละครับขายตรงครับ
ตอนนั้นคิดว่ามัน
ครับ
work
work คิดว่ามันดีครับแล้วก็เราก็เลยบอกเฮ้ยมันโอนะใช่ไหมฮะก็เลย
อืม
ออกจากเซลล์เนี่ยไปทำตรงจุดนั้น
แสดงว่าต้องคิดว่ามันไปกันได้แน่เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าเซลล์เนี่ยก็พูดขายตรงนี่ก็เป็นพูดซะส่วนใหญ่อย่างนั้นป่ะ
ครับ <chuckles> ใช่ครับเพราะตอนนั้นคิดว่าเราอยากจะทำธุรกิจของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม
แล้วก็เพราะอยู่ที่เดิมเนี่ยมันก็ต้องเป็นลูกน้องเขาอยู่แล้ว
อืม
พอมีคนมาชวนเสร็จปุ๊บเราก็เลยตัดสินใจไงครับแล้วมันเหมาะเจาะด้วยหลายๆอย่าง
อืม นานไหมตัดสินใจ
โอ้โหคิดที่จะอยากจะทำธุรกิจเนี่ยก็นานนานอยู่แล้วครับ
เพราะว่างานเก่าก็16 ปีนะอืม
ถ้าครับนานนานครับยากด้วยครับนานแล้วก็ยากด้วยกว่าคนเราจะออกได้เนี่ยไม่ธรรมดาครับจริงๆตอนนั้นอะถ้าเราลงไปในรายละเอียดนะฮะแต่ว่า
อืม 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 อืม
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไปทำครับ
ครับ
ไปทำแล้วแบบ ก็อยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ
พักหนึ่ง
สักพักใหญ่ๆเลยแหละครับ
ครับจนแล้วจนรอดเป็นยังไงครับสำหรับธุรกิจขายตรง
ก็ไปไม่รอดครับ
ไปไม่รอด
ใช่ครับ
แย่เลยนะถ้าอย่างนั้น
แย่เลยครับรายได้ที่เราเคยได้อะไรเงี้ยมันไม่มีเนาะมันก็ลดหดหายไป
อืม
ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ยังเท่าเดิมนะครับ
แสดงว่าไม่ได้คิดถึงการที่เราจะล้มเหลวไว้เลยสำหรับธุรกิจขายตรง
ใช่ใช่ครับใช่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นครับคิดแต่ว่าเดินหน้าอย่างเดียว
อืม ทีเนี้ยเมื่อมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดแล้วกับธุรกิจขายตรงเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถกลับไปทำงานเก่าได้นี่ในเมื่อเราก็ทำมีอายุงานตรงนั้นตั้งเยอะ
ครับ เออจริงๆแล้วถ้า การกลับไปทำงานเก่าเนี่ยตอนที่ผมทำธุรกิจตัวนี้อยู่เนี่ย
ครับ
ทั้งที่ผมเนี่ย ไปไม่รอดแล้วฮะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็โทรมาชวนให้ไปทำงานเก่าอยู่
อืม อ๋อ
ครับ
แสดงว่าก็ต้องมีความเก่งความชำนาญความ เขาเรียกว่าอะไรมีประสบการณ์น่ะเขาถึงได้โทรมาใช่ไหม
ครับ ครับ เพื่อนๆที่สนิทเนี่ยส่วนมากจะโทรมาถามเลยว่าเออที่บริษัทเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ที่บริษัทเขารับพนักงานเพิ่มนะ
อืม อืม
เฮ้ยจะกลับมาทำไหมอะไรประมาณเนี้ย คือหายไปพักหนึ่งแล้วสักพักก็โทรมาใหม่
อ๋อไม่ใช่โทรมาครั้งเดียวด้วย
ครับ ไม่ครับเพราะว่าผู้จัดการบอกเฮ้ยผู้จัดการรออยู่นะ เฮ้ยตกลงจะมาไม่มา
เออ อืม
ผมก็ตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดอะไรแล้วเพราะว่าเราจะเดินหน้าแล้วฮะก็คือปกติผมเป็นคนที่ ชอบเดินหน้าแล้วไม่ถอยหลังครับ
อืมอีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่ารายได้ของเซลล์นี่เยอะแต่ว่าก็มีปัญหาใช่ไหม
ครับ เออเป็นเซลล์เนี่ยก็รายได้เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าเออหลายๆคนที่เจอปัญหาก็คือส่วนมากรายได้ก็ไม่พอใช้อยู่ดี
ครับ อืมมันเพราะอะไร
เพราะพอเป็นเซลล์แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยไหนจะติดเนาะมี
ติด
แบรนด์ติดหรูมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็
เออ
มีหนี้ค่อนข้างจะเยอะมีซื้อนี่ซื้อนั่นนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาในรายได้
อันนี้เป็นกรณีของตัวเองเลยหรือเปล่าฮะ
เออ
หรือว่าเป็นของเพื่อน
ส่วนมาก อันนี้ก็คือจริงๆก็คือตัวผมเลยแหละครับแต่ว่าส่วนมากก็เป็นครับ
ทั่วไป เออ อืม
ส่วนมากก็เป็นประมาณนี้เหมือนกัน
คือสังคมที่เราอยู่
สังคมใช่ใช่ใช่
อืมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนซื้อของแพง
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นี่ช่างวีจริงไหม อันนี้ผมคิดในมุมผมนะ
ใช่ครับแต่ว่า ครับครับแต่ว่าตรงจุดนั้นเนี่ยคือบางครั้งมันเราอยู่ในจุดนั้นเนาะ
เออ อืม
แล้วมันก็พูดง่ายเลยว่ามันเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม
ที่มันพาเราไป
อ
ใช่ไหมฮะ
ืม
เพื่อนๆเขา ใช้เราก็ต้องใช้ตามอะไรประมาณธรรมดาใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลด้วยที่เราอยากจะแบบ มาทำธุรกิจเป็นของตัวเองจะได้ไม่ต้องแบบ
ครับ
ไปติดสังคมอะไรอย่างนี้เยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับครับ
อืมทีนี้ ทำยังไงต่อครับ
ช่วงนั้นก็คือรายได้มันก็ไม่มีแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนั้นก็เลยน้องทำติดตั้งจานดาวเทียมอยู่
อืม
ของ PSI เนี่ยแหละครับแต่ว่า
อืม ครับ
ผมก็เลยกลับมาทำกับน้อง
อืม
พอคิดง่ายๆก็คือ ทำไปก่อน
อ๋อ
ทำไปก่อนเผื่อจะได้ทำอะไรอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลย
คือตอนนั้นไม่ได้แบบว่าจะเอาจานดาวเทียมเป็นหลักเลย
ใช่ใช่แต่เผอิญว่าทำไปสักพักหนึ่งนะฮะ
อืม
เฮ้ยจานดาวเทียมนี่คือมันก็สร้างรายได้ให้เรา
อืม
เนาะเฮ้ยมันก็ work เหมือนกันมันก็ดี
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำยากอะไรมาก
อืม
นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานเป็นธุรกิจเล็กๆของเราได้แล้วสามารถจะเอา
อืม
ติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ยคือต่อยอดของเราได้ด้วยอย่างที่เราเคยตั้งใจไว้
อื
นะครับ
มแล้ว การที่เป็นเซลล์ขายรถ
ครับ
แล้วมาทำจานดาวเทียม
ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยอะ
ครับ
ที่บอกว่ามันไม่ยากเนี่ยคือมันไม่ยากทุกด้านเลยหรือเปล่าครับ
จ้ะ ครับ สำหรับผมนะฮะคิดว่าการทำจานดาวเทียมเนี่ยสำหรับผมแล้วมันไม่ยากเลยครับ
เออ
ก็ทุกด้านเลยครับคือไม่ยากเลยปกติเซลล์เนี่ยก็ปกติคุยกับลูกค้าอยู่แล้ว
อืม
การติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ยเราก็ต้องเจอลูกค้าก็ต้องคุยก็ต้องปิดการขายมันเป็นงานขายเหมือนเดิมอะครับ
อืม ครับ
ครับมันก็เลยไม่ยาก
อืม
นะครับ ผมคิดว่ามันง่ายกว่าเป็นเซลล์ขายรถด้วยซ้ำไป
อืม อืม โอเคละการพูดขายหรือว่าการพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราถนัด
ครับ ครับ
แล้วทางด้านเทคนิคล่ะเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ยากสำหรับเราเลยเหรอ
ตอนแรกที่มาทำกับน้องเนี่ยก็
อืม
เหมือนกันเป็นการฝึกครับ
อืม
ก็มาทำกับน้องอยู่พักหนึ่งเราก็ทำได้ครับเพราะนี้มันปกติเราก็มาสายช่างอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะมีทำกับหลานด้วยหลานมาช่วยคนหนึ่ง
อืม
นะครับก็คือมาช่วยทางด้านงานติดตั้ง
ครับ
นะฮะเราก็ประสานกันนะครับมันก็ง่ายขึ้นครับ
อืม ครับ
ครับ
ศึกษามันยังไงฮะเรื่องเทคโนโลยีต่าง
ศึกษายังไงเหรอฮะส่วนมากแล้ว ในการติดตั้งเนี่ยก็คือรับ มาจากน้องชายหมดเลยมาทำกับน้องชาย
ๆอ๋อ
นะฮะน้องชายก็
อืม
ทำแบบไหนแล้วก็ทำตามที่เขาทำมาพี่ไออบรมบ้างอะไรบ้าง
อืม อื
นะครับประกอบกันครับศึกษาเองบ้างครับ
ม อืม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 ช่างบีครับเรื่องประสบการณ์ทางด้านงานเซลล์เนี่ยที่เราทำมาเนี่ย8
นะครับ ครับ
ปี
ครับ
บวกกับงานบริการอีกรวมกันเนี่ยก็16 ปีเลย
ครับ
เราเอามันมาผสมผสานกันยังไงกับงานจานดาวเทียมอะครับ
จริงๆงานติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ยก็เป็นงานขายงานหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืมอืมอืม
เดิมมันก็เป็นงานขายเนี่ยคือมันก็ไม่ยากเลยมันเป็นงานเดียวกันด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับเราก็มาช่วยในการปิดการขาย
อืม
นะครับเพราะว่างานขายเดิมเนี่ยผมบอกตรงนะครับว่า ขายรถเนี่ยยากกว่าด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับเพราะรถคันหนึ่งอย่างน้อยก็7-8 แสนเป็นล้านนะครับ
ครับ
กว่าจะขายได้เนี่ยไม่ธรรมดาครับ
อืมไม่ธรรมดายังไงไหนช่วยเล่าให้เราฟังหน่อย
ครับโอ้โห เวลาเราขายเนี่ยเนาะต้องโอ้โหแทบจะกราบลูกค้าเลยใช่ไหมฮะต้องคารวะเลยครับใช่กว่าจะได้นะครับแต่การติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ยครับ
ลงอย่างนี้เลยนะฮะเออ อืม ครับ
แค่นำเสนอสิ่งที่เขาต้องการนะครับแล้วก็พูดในสิ่งที่เขาคุ้มค่ากับค่าเงินที่เขาจะจ่าย
อืม
นะครับพูดตรงๆกับเขาจริงใจกับเขานะครับ
อืม
เราก็สามารถที่จะขายได้แล้ว
อืม
นะฮะก็ง่ายกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมแสดงว่าตอนเป็นเซลล์นี่ก็เครียดอยู่นะ
อ๋อเขาต้องเครียดครับเพราะว่า เป็นเซลล์เนี่ยเขาก็ต้องการยอดใช่ไหมฮะ
อืม
ว่ายอดเท่าไหร่เท่าไหร่ใครขายกี่คันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลาประชุมเนี่ย
อืม
นะครับยอดน้อยๆเนี่ยแทบจะต้องหลบเลยครับตอนประชุมเนี่ย
อืม ซ่อนเลย
ซ่อนเลยแอบเลยครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ถ้าเรียกมาเนี่ยเราก็เนาะ
อืม
อายเพื่อนด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
อืม แต่พอมาเป็นธุรกิจของเราเท่านั้นแหละใช่ไหม
เราก็ง่ายขึ้นครับ
อืม
ง่ายขึ้นแล้วก็ยอดก็มันก็ไม่ยากครับ
อืม
ครับ
ทีนี้เรื่องการพูดคุยเรื่องบริการหรือเรื่องอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องการตลาดเห็นบอกว่าทุกวันนี้ยังออกไปทำการตลาดอยู่ทุกวัน
ครับ ก็ออกทุกวันครับทุกวันเลยครับทุกวันเลยก็จะไปตามหมู่บ้านใหม่ๆนะฮะส่วนมากใช่ไหมฮะส่วนมากจะติดจานดาวเทียมก็มีการไปแจกใบปลิวโบรชัวร์อะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม
มีติดป้ายไปพบปะลูกค้าอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาครับ
อืม
ไปทุกวันครับ
อืม
ครับ
แล้วไปเนี่ยก็ได้ลูกค้ามากลับมาทุกวันไหม
ส่วนมากนะครับ
อืม
ส่วนมากเราก็มีลูกค้าตลอดนะครับ
อืม
ครับ
คือความจริงเรามีหน้าร้านอยู่แล้วอะเราไม่จำเป็นต้องไปก็ได้หรือว่ายังไงฮะเราไม่ได้คิดแบบนั้นหรอ
ครับ ไม่คิดครับไม่คิดครับเพราะว่าการอยู่หน้าร้านเนี่ยมันเหมือนการนั่งรอเนาะ
เพราะอะไรฮะ อืม
เราออกไปหาลูกค้าเนี่ยมันจะเป็นเชิงรุกมากกว่า แล้วดีกว่านะครับ
อืม ครับ
ครับ
อ่ะคำถามสุดท้ายผมอยากจะถามว่าแล้วทุกวันนี้คิดว่าเราเลือกถูกหรือยังพอใจหรือยังกับสิ่งที่เราเป็นอยู่
เลือกถูกไหมในการติดตั้งรับติดตั้งจานดาวเทียม PSI เนี่ยก็ถูกนะครับคิดถูกแต่ว่า
อืม
ความว่าพอใจไหมเนี่ยยังไม่พอใจ
อืม
ยังไม่พอใจในการทำงานในยอดของเราเอง
อืม
นะฮะเราจะต้องกระตือรือร้นมากกว่านี้เราต้องทำมากกว่านี้ครับ
อืม อืม
เพื่อจะให้ได้ยอดที่เราพอใจ
ครับ
มากกว่านี้
แล้วสิ่งที่เราคาดหวังไว้ในอนาคต มันจะเป็นยังไงแล้วก็ใช้เวลานานไหมกว่าที่มันจะมาถึงอะครับ
สิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยก็คิดว่า เราก็ต้องสร้างเนาะแต่มันนานๆสั้นเนี่ยเรายังไม่ทราบตรงจุดนี้
อืม อืมอืม
นะครับแต่เราก็ต้อง ทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้
อืม
นะครับแล้วก็ ในอนาคตเนี่ยก็ ผมอยากจะ ขยายสาขา
อืม
นะครับโดยที่ อยากจะ เอาพนักงานเนี่ยแหละครับของผมเนี่ยแหละครับมาฝึกแล้วก็มีการขยายสาขาแล้วอาจจะมีทุนให้เขาหรือว่าเปิดหน้าร้านให้เขา
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็ เอาเขามาเป็นหุ้นส่วนหนึ่งของเราโดยที่เขาไม่ได้เป็นลูกน้องของเรา
อืม
นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ชอบคำว่าเป็นลูกน้อง
อืม อืม
นะครับเขาจะได้เป็นหุ้นส่วนของเราแล้วเขาก็จะเป็นของเขาเอง
ครับ
นะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้เขาได้
ก็ถือได้ว่า
นะฮะก็เป็น ครับ
เดินไปด้วยกันสำเร็จไปด้วยกันเนาะโอ้โหเป็นความคิดที่ดียังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สำเร็จเร็วๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ ครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของพี่บีท่านนี้นะครับต้องถือได้ว่ามีแนวคิดที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับบางครั้งเนี่ยเราทำงานอะไรอยู่หรือว่าเราไม่ชอบสิ่งใดเนี่ยก็แค่ถอยหลังมาหรือว่าสังเกตมองสิ่งรอบข้างหรือว่าหาสิ่งที่เราชอบได้จริงๆวันนี้ขอขอบพระคุณช่างบีแห่งร้าน
ครับ
F2 ดาวเทียมมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราขอบพระคุณมากคร
ครับคัรับ
บ เอาละครับคุณผู้ชมครับรายการ SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมเทปเกาะติดชีวิตช่างวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับแต่เราจะมาพบกับคุณผู้ชมนะครับทุกวันอังคารเวลา 2 ทุ่มแล้วก็รีรันอีกครั้งนะครับเวลา 8 โมงเช้าของวันถัดไปนะครับทางช่อง PSI สารดีลำดับที่ 99 นะครับวันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้วนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ